ชาวเน็ตฮือฮาทะเบียนรถบิ๊กตู่ ล่องใต้ช่วยน้ำท่วม เจ้าตัวแนะ เล่นอย่างพอเพียง บิ๊กตู่เผย นับเป็นเพราะพระมหากรุณาธิคุณในหลวง ทรงพระราชทานถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย พร้อมรับสั่งว่าหากไม่เพียงพอ ก็พร้อมมอบให้อีก เปิดทะเบียน รถนายก เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 7 ธันวาคมที่จังหวัด นครศรีธรรมราช นายกรัฐมนตรีและมลว.กลาโหมเดินทาง ด้วยรถยนต์ TR Transformer ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทะเบียน 1 นหนูขอไข่ 2934 กรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัย และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชน โดยระหว่างทางนายกได้หยุดรถทักทายและสอบถามประชาชนผู้ประสบอุทกภัยบริเวณข้างทางก่อนจะเดินทางถึงศูนย์ศิลปาชีพ บ้านเนินธรรมัง ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ โดยมีนายเทพไท เสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ และประชาชนมาร่วมต้อนรับ โดยเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึง ตรวจเยี่ยมโรงครัวพระราชทาน ก่อนร่วมปรุงอาหารเพื่อแจกจ่ายประชาชนผู้ประสบอุทกภัย จากนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวกับประชาชนว่าวันนี้มาจังหวัดนครศรีธรรมราชดีใจจังฮู้ เมื่อสักครู่มีประชาชนเอาข้าวกับแกงคั่วกลิ้งมาให้ชิม ดีใจอย่างที่บอกได้ มาเยี่ยมชาวนคร และฝากถึงชาวจังหวัดอื่นๆ ที่ได้รับผลกระทบด้วย วันนี้รัฐบาลได้วางมาตรการเป็นอันดับๆ ซึ่งหลายจังหวัดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม มีสาเหตุหลักจากปริมาณน้ำฝนมาก นายกกล่าวว่าโดยเท่าที่ได้รับรายงาน 7 วัน มีฝนตกถึง 900 มิลลิเมตร เทียบกับปกติที่ทั้งปีฝนตกไม่เกิน 2,000 มิลลิเมตร ทำให้สภาพคอคลองธรรมชาติรับไม่ไหวและอ่างเก็บน้ำเต็ม ทั้งนี้รัฐบาลมาเยี่ยมให้กำลังใจ แม้ไม่ได้มาก็รับฟังข้อมูลและที่มาช้าเพราะต้องการข้อมูลจากข้างล่างว่ามีปัญหาตรงไหน โดยต้องแก้เชิงระบบเชิงโครงสร้าง เท่าที่ทราบมีผู้ได้รับผลกระทบเยอะมาก ที่แย่คือมีผู้เสียชีวิต 19 ราย นายกและรัฐบาลขอแสดงความเสียใจกับทุกคน ยืนยันรัฐบาลจะดูแลให้มากที่สุด ทั้งนี้จะช่วยเหลือระยะแรกการแจกถุงยังชีพ อีกทั้งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานถุงยังชีพจำนวน 10,000 ถุง และยังทรงรับสั่งว่าหากไม่เพียงพอก็พร้อมมอบให้อีก นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้าใจใช่หรือไม่ พระองค์ท่านทรงทำหลายอย่าง และทรงพระราชทานความช่วยเหลือ ดังนั้นทุกอย่างต้องแก้เป็นระยะระยะต่อไป รัฐบาลก็ทบทวนโครงการที่ลงมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียง นายกกล่าว ตนอยากขออย่างเดียว ขอประชาชนช่วยมีส่วนร่วมในการทำประชาวิจารณ์ เพราะเจอปัญหาหลายพื้นที่ที่ยังมีปัญหาอยู่ เพราะไม่ผ่านประชาวิจารณ์ ตนให้นโยบายไปแล้ว ขอให้ทุกคนช่วยกัน ไม่เช่นนั้นแก้ไม่ได้ ทำอย่างไรให้สอดประสาน เกิดการบูรณาการ ซึ่งวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญที่สุดให้คนอยู่กับน้ำได้โดยไม่ขาดแคลนสิ่งอุปโภคบริโภค และวันนี้เร่งระบายน้ำ ถังเครื่องสูบน้ำกันน้ำ โดยมีทั้งพลเรือน ตำรวจและทหารมาช่วยเต็มที่ นายกกล่าวว่าในส่วนถนนขวางทางน้ำ ได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมดู ทั้งหมดต้องทำเป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนายกทำคนเดียวไม่ได้ ถ้าประชาชนไม่ร่วมมือก็จบ นั่นคือกฎหมายและรัฐธรรมนูญ วันนี้หลายอย่างเริ่มดีขึ้น เศรษฐกิจในพื้นที่หลายโครงการได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งดีใจหลายคนมากราบไหว้วัดไอ้ไข่ และสักการะพระธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายกกล่าวอีกว่า ซึ่งการท่องเที่ยววันนี้ถ้าไม่มีไอ้ไข่ก็ลำบาก ซึ่งทุกคนมีใจกุศลและเชื่อมั่น อะไรที่ท่านเคารพ ตนก็เคารพหมด อย่างไรก็ตามดีใจเห็นรอยยิ้มประชาชนรู้สึกชื่นใจ นายกมีหลายงาน ไม่ใช่ไม่ห่วงทุกคนและมาดูรัฐบาลแก้อะไรได้บ้าง และเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ เหมือนถนนสักเส้นทำปีเดียวไม่ได้ แต่ถ้าไม่มียุทธศาสตร์ชาติ ก็ไม่ถึงที่หมาย บางอันต้องทำตามนี้แค่นั้นเอง ไม่ใช่เผด็จการอะไรเลย นายกกล่าวอีกว่ายังกังวลที่หลายบ้านยังอยู่ในน้ำ วันนี้ขอให้ทุกคนช่วยในการทำโครงการต่างๆ เพราะคนในพื้นที่เป็นคนรู้ปัญหามากที่สุด ขอให้ฟังเหตุผลราชการถึงจะไปได้ สำหรับการช่วยเหลือนั้น ทั้งในส่วนระเบียบ ส่วนราชการ และงบประมาณ อะไรก็แล้วแต่จะเร่งรัดแจกจ่ายให้เร็วขึ้น และยังมีงบบริจาค ซึ่งอะไรที่ใช้งบราชการได้ ก็ใช้ส่วนนี้ แต่ส่วนในของรัฐยืนยันว่ามีอยู่แล้ว ขออย่างเดียวความเข้าใจเท่านั้นเอง แม้มีเงินไม่มากนัก แต่ถ้าเป็นของประชาชนเราจะดูแล อย่างไรก็ตามตนเคยมาที่นี่มาหลายครั้งตอนตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่เสด็จมาเนินธรรมังหลายครั้งและเสด็จภาคใต้ทุกปี มีการสร้างศูนย์ศิลปาชีพ นายกกล่าวว่าวันนี้ที่สสมา5ท่าน พรรคพลังประชารัฐ3และประชาธิปัตย์2ไม่ว่าใครพรรคอะไรก็เหมือนกัน วันนี้ต้องร่วมมือกัน ไม่ร่วมมือความขัดแย้งก็สูง ตนไม่ติใคร เดี๋ยวว่าตนอีก ย้ำว่านายกทำงานไม่เคยบ่น ไม่เคยเหนื่อยตราบใดที่ทำ ก็ต้องทำ อยู่จนทำให้เสร็จในเมื่ออยู่ ก็ทำให้เต็มที่วันนี้ไม่ได้มาหาเสียง เมื่อพูดถึงช่วงนี้มีเสียงเด็กร้องดังขึ้นมา นายกกล่าวติดตลกว่า นั่นไงประท้วงละ นายกกล่าวอีกเรื่องที่เป็นห่วงคือโควิด-19 วันนี้ยังประมาทไม่ได้ จนกว่าจะมีวัคซีนป้องกันคาดว่าเป็นกลางปีหน้า วันนี้ขอเตือนคนที่ห้ามไปมาตามแนวชายแดนที่ไม่ผ่านช่องทางปกติ ตนได้สั่งเพิ่มใช้โดรนตรวจ จับได้ถึงบ้านลักลอบไม่ได้ ยืนยันว่าสถานการณ์วันนี้ยังไม่ใช่ ซูเปอร์สเปรดเดอร์ เพราะยังรู้มา รู้ตัวคน แต่อย่าประมาท เพราะวันนี้เรายังอยู่ระหว่างระดับท้ายๆ ประเทศที่มีการระบาด ขอให้ทุกคนตบมือให้ตัวเอง อะไรที่เป็นปัญหานายกต้องแก้ บางอย่างต้องใช้การตัดสินใจเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นก็ไม่เป็นแบบวันนี้ ซึ่งหลายประเทศยังติดเชื้อแต่เรามีหมอแพทย์ พยาบาล และยาเตรียมไว้พร้อม ถ้ามีปัญหาอีกรัฐบาลก็ทุ่มเท รวมทั้งการพัฒนาวัคซีน ตนก็คิดว่าจะสำเร็จ โดยต้องพัฒนาในประเทศเราด้วย ซึ่งเรื่องนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอีกเรื่องที่ทรงพระราชทานบริษัทสยามไบโอ ที่ทรงพระราชทานสนับสนุนรัฐบาล นายกรัฐมนตรีกล่าว พูดก็เหนื่อยขอโทษที่หลายคนมารอแต่เช้า สิ่งสำคัญที่สุด ประเทศชาติของเราอยู่ด้วย 1 ชาติ 2 ศาสนา แม้แตกต่างกัน แต่อยู่ร่วมกันได้ 3 พระมหากษัตริย์ ซึ่งทุกพระองค์ทรงทำงานมาตลอด 800 ปี และสืบทอดปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย พระองค์ท่านทรงมีพระกรุณาธิคุณ คนไทยต้องสำนึกตรงนี้ ทั้งหมดเพื่อทำให้บ้านเราปลอดภัยอย่างยั่งยืน นายกกล่าวตอนนี้ด้วยว่าขอให้ส่งเสริมการปลูกข้าวโดยการสร้างสตอรี่ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ ซึ่งพวกพูดนอกเรื่องนอกราว สตอทั้งนั้น นอกจากนี้เรื่องยางพาราวันนี้กิโลกรัมละ 62 บาท แล้วก็ถือว่าโอเค จะได้100กว่า เป็นไปไม่ได้ เพราะมีการผลิตกันเยอะมาก แต่เราดันเต็มที่โดยต้องไม่ผิดกฎหมาย ทั้งนี้ย้ำว่าโครงการคนละครึ่ง นายกเป็นคนสั่งเอง ถ้าแจกอย่างเดียวไม่ได้ ต้องร่วมกัน แต่ขออย่าขึ้นราคา ขณะที่ประชาชนต้องรักษาสิทธิ์ตัวเอง ใครทำไม่ถูกต้องไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรม ซึ่งคนละครึ่งจะมีระยะที่2 เดือนมกราคมนี้ขอให้ทำให้ทัน 10 ล้านรายไปแล้ว ต่อไปก็อีก 5 ล้านรายตามมา และถ้าต่อให้อีก ก็จะต่อให้วันนี้หลายร้านไม่ลงทะเบียน ก็ขายหมดช้ากว่าร้านที่ลงทะเบียน จึงต้องปรับตัว นี่เรียกว่าการให้เบ็ดตกปลา นอกจากนี้เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล อ่านได้ทุกตัว แต่อันไหนไม่น่าเชื่ออย่าไปดู ไม่ใช่ดูทุกเรื่องแล้วโกรธแค้นทุกเรื่องไม่ได้ ช่วงแรกๆตนก็ดูแล้วก็ปวดหัว อย่างไรก็ตามอนาคตต้องเริ่มจากทุกคนโดยเฉพาะเด็กนักเรียนนี่คือประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่พระมหากษัตริย์ทรงเลือกเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุด และเป็นศูนย์กลางอาเซียน ทั้งนี้ระหว่างพูดมีประชาชนถามเลขทะเบียนรถนายก เพื่อนำไปตีตัวเลข นายกจึงกล่าวแซวว่า ตนไม่สนับสนุนแต่ไม่ขัดข้อง แต่ขอให้พอเพียง ในช่วงท้ายนายกกล่าว ขอให้กำลังใจทุกคน ตนกลับไปแต่ก็สั่งไว้หมดแล้ว พร้อมนำประชาชนตะโกนว่า สู้ไหมสู้ เหนื่อยไหมเหนื่อย รักไหม ไม่รักฉันไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ไม่ได้มาหาเสียง ใครไม่รักผมไม่เป็นไร ผมยิ่งต้องรักท่าน เราเกลียดชังกันไม่ได้เพราะเป็นคนไทย คนไทยต้องรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเคารพกฎหมายเท่านั้นเอง รัฐบาลจะได้ทำงานได้ ขณะที่ประชาชนก็พากันตะโกน รักนายก นายกจึงกล่าวว่า ไปไม่ได้แล้ว รักจังฮู้ จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ นั่งเรือเพื่อเยี่ยมผู้ป่วย พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ขอขอบคุณข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์ ช่วยกดกระดิ่ง ถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ